สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวจะมาประชาสัมพันธ์นิดหน่อยนะคะ ก็คือว่า จริงๆน้ำพริกปลาฉลาดสุนารีแล้วก็น้ำปลาร้าสุนารีเราเปิดขายมาตั้งแต่วันที่แปดกุมภา ถึงวันนี้ก็เดือนกว่าแล้วเนาะเดือนกว่าแล้วเนาะขอบคุณทุกท่านที่ มีอุปการะคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ เดือนกว่าๆที่ผ่านมาน่ะก็คือเราขายเราก็พยายามทำลองตลาดว่า คนจะชอบกินไหมคนจะถูกใจไหมแต่ตอนนี้ก็ได้เสียงตอบรับที่ดีนะคะ ก็มีลูกค้าเข้ามาสนใจเยอะมากแล้วก็เหมือนกับว่าตอนนี้ฉันทำสามคนแม่ลูกไม่ทันแล้วอะค่ะออเดอร์ดีมาก ที่นี่ เราก็เลย ต้องต้องหาคนมาช่วยพอหาคนมาช่วยมันก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการจ้างเขา จ้างเขามาทำมาช่วยอะไรเงี้ยนะคะก็เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ทำแค่ราคาแบบรองตลาดเราไม่ได้ว่าได้กำไรเยอะแยะ แค่ได้ค่าเหนื่อยลูกชายนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ตอนนี้จะขออนุญาตปรับราคาอย่างเป็นทางการทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าไหนๆปรับแล้วก็จะปรับทีเดียวหลังจากวันที่ โปรโมชั่น ราคาเดิมเนี่ยจะอยู่ที่วันที่สามสิบเอ็ดมีนา พอเริ่มวันที่หนึ่งเมษาจะเป็นจะเป็นในราคาใหม่ทั้งหมดเลยขออนุญาตจริงๆค่ะเพราะว่ามันมัน มันมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมที่เราจะต้องต้องมีเข้ามานะคะ ปกติกระปุกเล็กเนี่ยนะคะกระปุกเล็กเราจะขายที่หนึ่งร้อยยี่สิบซึ่งน้ำหนักของน้ำพริกน้ำพริกจริงๆเนี่ยมันไม่ถึงขีด ปกติเราจะขายกิโลละพันห้าใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
กิโลพันห้าทีนี้เราจะใส่กระปุกนี่ให้เต็มหนึ่งขีดเลยก็คือเนื้อน้ำพริกอย่างเดียวเลยนะคะไม่เกี่ยวกับน้ำหนักกระปุกนะคะ เราจะใส่เต็มขีดเพราะว่าอันนี้มันยังมีช่องว่างเหลือที่เราสามารถจะใส่ได้เต็มขีดได้ เราก็จะขายหนึ่งร้อยห้าสิบเลยค่ะก็คือตามราคาของน้ำพริกเพื่อให้มัน balance กับ กิโลที่เราตั้งตั้งเอาไว้นะคะ
ขีดละร้อยห้าสิบ
กระปุก ขีดละร้อยห้าสิบค่ะนี่คือคือหนึ่งขีดสำหรับกระปุกเล็กส่วนกระปุกกลางกระปุกกลางเนี่ย อันนี้ฉันก็เพิ่งจะทำออกมาแต่ว่าเราจะใส่ไปให้ได้ ตามน้ำหนักนะคะก็คือเฉพาะน้ำหนักของน้ำพริกก็คือ ขีดครึ่ง ขีดครึ่งก็อยู่ที่ราคาสองร้อยยี่สิบห้าบาท สองร้อยยี่สิบห้าบาทกระปุกกลางค่ะ ส่วนกระปุกใหญ่กระปุกใหญ่ปกติเราขายสามร้อยห้าสิบซึ่งก็ใส่ไม่ถึงสามขีด นี่เราจะปรับให้มันพอดีให้มันถึงสามขีดก็คือกระปุกใหญ่จะปรับราคาอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบค่ะน้ำหนักน้ำพริกก็ตามน้ำหนักของน้ำพริกเลยคือสามขีดทั้งหมดไม่รวมน้ำหนักกระปุกนะคะ ส่วนน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าเราเปลี่ยนขวดค่ะ เปลี่ยนขวดแล้วก็ขออนุญาตไม่ซีลนะคะ เพราะว่าเราขออนุญาตไม่ซีล เพราะว่าน้ำดื่มยี่ห้อดังๆหลายยี่ห้อเขาก็ไม่ซีลแล้ว รณรงค์เรื่อง พลาสติก สิ่งแวดล้อม อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องประหยัดไม่ประหยัดเลยนะคะ แต่ขออนุญาตว่า เพราะตั้งแต่ตอนแรกเราก็จะกะว่าจะไม่ซีลอะ แต่ก็มีหลายคนทักท้วงว่า เอ๊ะ ทำไมไม่ซีลมันดูไม่สะอาด แต่จริงๆหนูว่าไม่เกี่ยวแล้ว เพราะว่าฝาเนี่ยมันก็ล็อก มันล็อกอยู่แล้วเนาะ ล็อกแบบถาวรอย่าง automatic อย่างดีอย่างแน่นหนา ไม่จำเป็นเลยค่ะ ปริมาณเท่าเก่าค่ะ คือ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เท่าเดิมค่ะ เดิมเราขาย สี่ ขวดร้อย แล้วขออนุญาตปรับเป็น สาม ขวดร้อยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกๆท่านที่สนใจแล้วก็มีความเมตตาฉันกับลูกๆนะคะ ก็อาจจะทำงานทันบ้างไม่ทันบ้าง พี่โลมีอะไรจะพูดขอบคุณลูกค้าอีก เราไม่รู้พูดไหม
อ๋อ
เธอมีไหม
ก็
เธอ
ขอบคุณที่ทุกคนที่ช่วยอุดหนุนแม่นะครับ
<laughs> พี่โลล่ะลูก
ครับก็ขอบคุณที่คอยอุดหนุนกันมาตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ อาจจะมีล่าช้าบ้างนิดหน่อยครับขอบคุณครับ
จ้า ค่ะเพราะว่าบางทีก็เวลาฉันไปทำงานน่ะ ฉันก็ฉันลูกเป็นแอดมินนะ แล้วก็รับออเดอร์เอง เวลาฉันไม่ไปทำงานก็ทำสามคนแม่ลูกเนี่ยง่วนกันอยู่เงี้ยเนี่ยมาหน้ามันแผลบนะ <laughs> ทำกันอยู่สามคน แต่ว่าต่อไปนี่คือออเดอร์มันเข้ามาหลาย เราจะทำไม่ไม่ทันนะบางทีลูกค้าก็ต่อว่าเราก็เลยปรึกษากัน เอ๊ะ เราต้องหาคนมาช่วยแหละเนาะ อย่างน้อยๆก็ต้องสองสามคนน่ะ มันก็เลย ก็เลยมีเรื่องเรื่องนี้เพิ่มเติมก็ขออนุญาต เดี๋ยวเราจะอัปเดตทางบ้านสุนารีนะคะ แอดไลน์สุนารีสองสี่หกแปดจะอัปเดตทุกอย่างให้ให้ทราบเกี่ยวกับการเงื่อนไขใหม่ราคาใหม่ที่ปรับอย่างเป็นทางการ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่เมตตาฉันกับลูกค่ะ ขอบคุณค่ะ